สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เรามีการเตรียมเครื่องจะส่งพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลูกค้ามาดูก็ซื้อไปเลยนะคะ จะส่งที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เปิดโกดังออฟฟิศใหม่
ค่ะ ลูกค้าใช้ห่อสบู่นะคะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สามห้าศูนย์ เบลฟีดค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่บริษัท ดี.แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัดนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ ดูบรรยากาศการขึ้นเครื่อง ลูกค้าก็สั่งฟิล์มหน้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าด้วยนะคะ สิบม้วน ฟิล์มใสนะคะ ใช้ห่อสบู่นะคะ มาที่นี่จบที่นี่ค่ะ สามตัว
ภาพบรรยากาศนะครับ สอนการใช้งานเครื่องให้กับลูกค้านะครับ เครื่องห่อสบู่นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ